สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ามาเจอกันอีกแล้วค่ะ จากช่อง Poona ยู เอส เอ Channel นะคะ ก็นะคะวันนี้มีเรื่องจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับนะคะชีวิตนะคะ ในอเมริกาว่าปูนาเจออะไรมั่งแต่ละวันนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona ยู เอส เอ นะคะสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วและท่านที่ให้กำลังใจปูนามาตลอดปูนาก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งกับคุณเป็นอย่างสูงนะคะพี่น้องเด้อที่มาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่ะไปฟังพร้อมๆกันนะคะ ว่าปูนามีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะปา Poona ยู เอส เอ นะ
มาเท้าความนะคะเท้ามาเท้าความนะคะมาเท้าความย้อนกลับมาไปนะคะเมื่อ เอ่อ สิบสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ คือปูนานี้ทำงานอยู่ในค่ายทหารนะคะ ก็ เจอนะคะลูกค้ามากมายคือทำงานในสวัสดิการทหารนะคะ ก็ เจอลูกค้ามากมายก็จะขายพวกเหล้าพวกเบียร์นะคะ ปูนาก็จะเป็นแคชเชียร์นะคะ แล้วก็ก็จะมีลูกค้าพวกทหารพวกไอ้ ข้าราชการทหารที่ปลดเกษียณแล้วนะคะ ก็จะมาซื้อนะคะ ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อไวน์นะคะ ซื้ออาหารการกินอยู่ในในค่ายนะคะ ปูนาก็เลยรู้จักกับคุณลุงคนหนึ่งนะคะรู้จักกับคุณลุงคนหนึ่งกับพี่น้องจ๋า ช่วงนั้นนะคะ ประมาณ สิบกว่าปีที่แล้วนะคุณลุงนั้นน่าจะอายุประมาณสัก หกสิบกว่าๆเนาะ ก็เจอคุณลุง ก็ คุณลุงนี่มาทุกครั้งนะคะ ที่มาช้อปปิ้งนี่ก็จะมีสาวๆเปลี่ยนไม่ซ้ำหน้านะคะ เราก็โอ้คุณลุงนี่สุดยอดมากสุดยอดจริงๆนะคะ เพราะว่ามาช้อปปิ้งแต่ละครั้งนี่คุณลุงก็จะมาเจาะแจ๊ะมาคุยเจาะมาคุยแจ๊ะ มาขายขนมจีบนะ ก็จะบอกว่า โอ้ยฉันแต่งงานแล้วเขาก็ถามว่าแต่งงานแล้วทำไมไม่มีแหวนก็ฉันไม่ใส่แหวน ฉันไม่ชอบใส่แหวนมาทำงานเขาบอก ไม่จริงหรอกเธอไม่ได้แต่งงานเขาบอกแต่งงานแล้ว อ้าวก็ไม่เชื่อพูดไปก็ไม่เชื่อเขาบอกโอ้ฉันชอบเธอนะโอ้ยชอบอย่างโน้นอย่างนี้ชอบอย่างโน้นอย่างนี้พูดอยู่นะทุกครั้งที่มาเขาก็จะพูดว่าฉันชอบจังเลยฉันชอบเธอจังเลยนะ แต่ว่าตัวเองเนี่ยเอาผู้หญิงมาไม่เปลี่ยนหน้าไม่ซ้ำหน้าทุกครั้งที่เข้ามาช้อปปิ้งก็จะมีสาวใหญ่สาวเล็กนี่เข้ามาช้อปปิ้งด้วยจนแบบ พี่น้องเอ้ยคนจะมาอุ้ยพ่อใหญ่นี่คือคักแท้มีสาวสำน้อยมีสาวสำใหญ่อัน อันเขามาช้อปปิ้งนำตลอดเพราะว่าเข้าเวลาเข้าทหารนี่เข้ามาในเขตทหารนี้นะต้องสมัยก่อนเขาจะไม่ค่อยตรวจบัตรคนเข้ามาด้วยคือตรวจแค่บัตรประชาชนก็สามารถเอาคนภายนอกเข้าไปช้อปปิ้งในค่ายทหารได้นะคะในสวัสดิการทหารได้ แล้วก็คุณลุงนี่คุณตานี่ก็จะเปลี่ยนผู้หญิงมาไม่ซ้ำหน้านะคะเราก็เออเราก็คิดว่าเออฝรั่งนี่ก็ ผู้หญิงฝรั่งนี่เขาก็ไม่แคร์เนาะคือ อ่า เขาเรียกอะไรแบบว่า ชอบคนแก่อะไรอย่างนี้เราก็เออเราก็คิดคิดว่าคิดว่านะว่าแกน่ะเป็นคนเจ้าชู้นะเพราะว่าเปลี่ยนผู้หญิงบ่อย เรื่องมันก็ผ่านมาประมาณ สิบ สิบกว่าปีเนาะสิบกว่าปีเพราะตอนนี้แกก็อายุแปดสิบเอ็ด ก็แกก็จะมาเจาะแจ๊ะมาถามอยู่นั่นแหละว่า อ่าเมื่อไหร่เธอจะโสดเสียทีเมื่อไหร่เธอจะเลิกกับสามีฉันรอเธออยู่นะก็บอกโอ๊ยฉันไม่เลิกหรอกฉัน รักสามีฉันฉันไม่ คิดจะไปแต่งงานเป็นเลิก สามีเพราะว่าฉัน อยู่กับสามีฉันมีความสุขอยากสามีให้อะไรฉันทุกสิ่งทุกอย่างฉันไม่เลิกหรอกเขาบอกฉันรอเธออยู่เอารอไปเหอะรอแล้วจะมารอฉันทำไมผู้หญิง เวลามาชอปปงช้อปปิ้งผู้หญิง มาแต่ละครั้งเนี่ยไม่ซ้ำหน้าแกก็เลยมาเล่าให้ฟังเรื่องมันก็เลยมีอยู่ว่า แกมาเล่าให้ฟัง เธอน่ะมองฉันไม่ดีเขาบอกอย่างนี้ ก็เลยถาม อ่า เธอน่ะ พูดจริงๆเหอะ ไอ้ผู้หญิงที่มากับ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 ไอ้ ยูน่ะ เธอไปหามาจากไหนก็เลยถามถามคุณคุณตาเนาะเขาก็บอกว่า เธอน่ะอาจจะมองฉันเป็นผู้ชายไม่ดีจริงๆน่ะฉันไม่ได้เปลี่ยนผู้หญิงซ้ำหน้าแกบอกงี้ เรื่องมันเป็นอย่างนี้คือ ฉันน่ะเวลาฉันไป เที่ยวตามคลับตามบาร์ ฉันไปเจอผู้ผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงตามคลับตามบาร์ไปเจอเขาเขาไม่มีที่อยู่ฉันก็ชวนให้เขามาอยู่บ้านแกก็บอกงี้ แล้วก็ มันก็เริ่มชวนจากคนแรกมันก็มีคนที่สองคนที่สามแล้วผู้หญิงที่เข้ามานะก็ไปพูดต่อๆกันว่าเออนี่นะไปอยู่กับคุณ คุณลุงคนนี้นะแกเป็นคนดีนะคะแล้วก็ ออกค่าใช้จ่ายให้หมดทุกอย่าง แบบว่าอาหารการกินความเป็นอยู่แถมยังส่งค่าเงินให้ลูกของคนที่มาอยู่ในบ้านแกนะคะไปโรงเรียนอีกนะแกก็มาเล่าให้ฟัง แล้วผู้หญิงก็บอกต่อบอกต่อคนก็เริ่มเข้ามาอยู่กับแกเรื่อยๆมาอยู่เรื่อยๆเข้ามาทยอยเดี๋ยวสมมติว่าผู้หญิงคนนี้มาอยู่กับแกแล้วก็ไปพูดให้คนอื่นฟังเออเธอตอนนี้อยู่ที่ไหนอ๋อฉันมีที่อยู่ฉันไปอยู่กับคุณคุณตาคนนี้แล้วก็ไปบอกคนนี้คนนี้ก็หอบกันเข้ามาแล้วก็มาคือเวลาแกก็เลยบอกว่าเวลาฉันมาช้อปปิ้งที่เปลี่ยนไม่ซ้ำหน้านะไม่ใช่ว่าผู้หญิง ไม่ใช่ว่าฉันเปลี่ยนไอ้เพราะว่าฉันเจ้าชู้ชู้ เป็นว่าผู้หญิงเนี่ยเขาเข้ามาหาฉันเองเขามาอาศัยที่บ้านแกก็เล่าให้ฟังเนาะปูนาก็บอกเอ้าเหรอฉันคิดว่าเธอเนี่ยเป็น คือพูดแบบว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็เลยบอกแกบอกไม่ใช่ แกบอกแกไม่ใช่คนนิสัยอย่างนั้นแกเป็นคนจิตใจดี คือ แกไปเห็นใครตกทุกข์ได้ยากไม่มีที่อยู่แกก็ชวนเขาเข้ามาอยู่ในบ้าน แล้วก็ยิ่งหนักเมื่อเกิดพายุไซโคลน เมื่อสามปีที่แล้ว ทีนี้คนที่ไม่มีเพราะว่าคนพายุมันถล่มใช่ไหมคนก็ไม่มีบงมีบ้านกันอยู่ทีนี้มากันเยอะเลยมากันมาอยู่กับบ้านคนก็ มาไม่รู้กี่ครอบครัวนะคนที่ไม่มีลูกมีสามีนะคะคนที่ส่วนมากคนที่มาอยู่กับแกนะจะเป็นคนที่ไม่มีสามี นะที่แกเอามาอยู่ด้วยก็ขนมาโอ้โหมาเป็นครอบครัวไม่รู้หลายครอบครัวเลยไม่รู้บ้านแกก็หลังไม่รู้บ้านแกหลังใหญ่หรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะคือแกคุณลุงแกก็เป็นลูกค้าก็ไม่ได้ ทราบรายละเอียดว่า ฐานะแกเป็นยังไงแต่รู้ว่าแกนะ เป็นทหารนะคะปลดเกษียณนะคะมาจากทหารอากาศนะคะ ก็คงจะเป็นยศจ่านี่แหละแต่ว่า เราก็ไม่รู้ทราบรายละเอียดชีวิตแกเนี่ยว่า บ้านแกเป็นยังไงนะคะฐานะแกเป็นยังไงแต่รู้ว่าแกนะ ก็มาช้อปปิ้งนะคะรู้ว่าแกมาช้อปปิ้งช้อปปิ้งนะคะทุกอาทิตย์ก็จะเจอแกทุกอาทิตย์ก็ตามที่บอกแกจะเปลี่ยนผู้หญิงมาไม่ซ้ำหน้าแล้วก็ หลังจากที่เกิดพายุไซโคลนไมโคเมื่อสามปีที่แล้วนะคะพัดเมืองที่ ปานามาที่ป้าปูนาอยู่กันนี่นะคะเสียหายยับเยินคนก็ไม่มีบ้านมีช่องกันนะบางคนทุกวันนี้บ้าน บางคนก็ยัง มีไม่มีการซ่อมแซมเสร็จนะคะเพราะว่า มันหาช่างยากแล้วก็โดนโกงโดนโกงคน มันหลอกแล้วก็เอาเงินไปแล้วก็ ปล่อยให้บ้านไม่ไม่มีไอ้ไม่ไม่ไม่มาสร้างต่ออะไรมันก็มีเยอะแยะมันก็ปัญหาเยอะและและพวกประกงประกันก็ไม่ค่อยอยากจะจ่ายอะไรอย่างนี้มันก็มีปัญหาเยอะ พวกคนที่ไม่บูบ้านก็ยุบมามาอยู่กับแกมาอยู่กับคุณลุง แกก็เลยบอกว่า เอ่อเมื่อไม่นานนี้ประมาณ สองสาม เดือนนี่นะคะหลังจากที่เฮอริเคน คนเขามาอยู่กับคุณลุงเขาก็ไม่ค่อยไปไหนกัน คือไม่ยอมไปแกก็เลย เมื่อสามเดือนที่แล้วเนาะแกก็มาช้อปปิ้งแกก็เลยบอกว่า เธอหาเมียให้ฉันหน่อยได้ไหม ก็เลยบอกอ้าวแล้วผู้หญิงที่มาอยู่กับเธอได้ทำไง เขาบอกว่าไม่ใช่ผู้หญิงฉันเขามาอาศัยฉันต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารได้ก็ต้องไอ้บางคนตกงานฉันก็ต้องรับเลี้ยงดูไอ้ลูกเต้าไม่มีเงินไปเรียนฉันต้องจ่ายให้ แล้วก็ต้องจ่ายให้ทุกคนตอนนี้ฉันฉันเหนื่อยฉันรับภาวะไม่ไหวและไม่ไหวแล้วและฉันก็อายุมากแกบอกได้และฉันไล่ให้เขาเขาก็ไม่ไปแกบอกงี้ ฉันอยากให้เธอนะหาเมียให้หน่อยได้ไหม อ่าเมียคนไทยนะ อ่าเพื่อถ้าฉันมีเมียเมียฉันอาจจะมาไอ อ่า เป็นคนจัดการดูแลอะไรในบ้านจะได้ไล่พวกเขาออกจากบ้านฉันไปก็บอกเอ้าแล้วฉันจะไปหาเมียให้เธอที่ไหน ก็บอกงี้ อ่ะจะบอกนะคุณลุงนี่นะท่าทางนะคะ แกก็ไม่ค่อยแบบว่า คือคนตอนนี้แกคือรู้จักแกตอนประมาณอายุน่าจะประมาณหกสิบเจ็ด หกสิบแปดตอนนี้คุณลุงอายุแปดสิบเอ็ดแล้วนะสิบกว่าปีแล้ว ก็อายุก็เริ่มแก่สังขารก็แบบว่า คือแกก็เดินไม่ค่อยจะแบบแข็งแรงขาเข่าหัวเข่าแกไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้ ก็คนอายุแปดสิบเอ็ดเนาะแต่ว่าแกก็ ยังขับรถเองนะคะ เพราะว่าคนอเมริกันนี่อายุ แปดสิบเก้าสิบเขาก็ยังขับรถกันเองอยู่ แกก็บอกว่าฉันขอร้องเธอหาเมียให้ฉันหน่อยได้ไหม เขาบอกงี้นะ ปูนาก็บอกแล้วจะไปหาที่ไหน ก็เลยติดต่อให้พี่คนหนึ่ง คนไทยคนหนึ่งที่อยู่ที่นี่ พี่คนไทยก็บอกว่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เริ่มเบื่อแล้วคือสามีแกเสียชีวิตแกบอกไม่เอาแล้ว อยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ปูนาก็เลย เฉยเลยไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อเมื่อวานแกก็เลยมา เมื่อวานแกก็เลยมาช้อปปิ้งอีก แกบอกว่า แกมาเล่าให้ฟังนะ ก็ปูนาก็เลยถามว่า อ้าวแล้ว เด็กๆเธอยังอยู่เขาบอกยังอยู่มันไม่ไปไหนเขาบอกยังอยู่ไล่ก็ไม่ไปแกบอกฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันบอกเธอให้หาเมียให้หน่อยได้ไหมเขาจะถ้าฉันมีเมียเนี่ยเขาอาจจะแบบว่ามาจัดการดูแลชีวิตฉันแล้วก็ไล่พวกนั้นออกไป ก็เลยบอก อฉันเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า ทำไมเธอไม่ไปเมืองไทยล่ะ เขาก็เลยคุณลุงบอก จะไปได้ไงอายุป่านนี้แล้วกลัวนั่งเครื่องบินไปไม่ถึง อ้าวก็เลยบอกงี้ แล้วทำไมไม่หาเข้าไปในเว็บลงเว็บไซต์ก็บอกเขาเข้าแล้วเขาเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ ไปหาสาวนะคะ สาวๆในเว็บไซต์ก็บอกว่าสาวในเว็บไซต์ไทยเมืองไทยอะไรอย่างนี้หรือว่าฟิลิปปินส์แล้วแกก็เข้าแกบอก แต่มันหาไม่เจอแกบอก จะบอกให้ลักษณะท่าทางคุณคุณตานี่นะก็ คนนะคะคือไม่มีเมียนะคะ การดูแลตัวเองมันอาจจะดูการแต่งเนื้อแต่งตัวอาจจะดูไม่ไม่ไม่สะอาดเท่าไหร่นะคะถ้าแต่ถ้ามีมงมีเมียมาปฏิบัติตัดผมตัดเผ้าหน่อยแกอาจจะดูดีนะคะแต่ว่าคืออยู่อย่างคือบางทีอาจจะอาบบางวันอาจจะไม่อาบน้ำก็ได้บางที อ่าเป็นอาทิตย์อาจจะอาบน้ำครั้งสองครั้ง <laughs> ท่าทางนะเพราะว่าผู้ชายคนแก่เนาะแล้วก็เป็นคนไม่มีเมียอะไรดูแลอย่างเงี้ยแล้วก็ท่าทางคือเป็นคนดูแล้วไม่ ไม่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แต่ว่า แกเป็นคนจิตใจดีนะคะฐานะไม่รู้ว่าจะร่ำรวยหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ว่ารู้ว่าแกมีสวัสดิการทหารนะคะสวัสดิการสังคมนะคะแกมีค่ารักษานะคะ สวัสดิค่ารักษาพยาบาลนะคะของทหารนะคะ แล้วก็ สวัสดิการทหารแล้วก็เงินปลดเกษียณนะคะเงินปลดเกษียณจากทหารแล้วก็เงินปลดเกษียณจากคนแก่นะคะแกก็คงจะอยู่ได้นะคะไม่งั้นแกคงไม่เลี้ยงคนมากมายนะคะก็ แกก็เลยบอกว่าฉันช่วยหน่อยได้ไหมช่วยฉันหน่อยได้ไหมให้เธอหาเมียให้ฉันหน่อยก็บอก อ้าว เธอก็บินไปเมืองไทยก็บอกฉันไปไม่ได้ถ้าถ้า อ่าเธอเอเขาอยากจะมาให้เขาบินมาหาฉันที่เมืองนอกก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วเธอ ถ้าเธอจะเอาเมียจากเมืองไทยต้องใช้เวลาหกเดือนถึงอ่าหนึ่งปีนะถึงจะอ่าสามารถเดินทางมาที่นี่ได้เธอจะมีอายุยืนยาวได้ขนาดนั้นเลยแปดสิบเอ็ดแล้วแกบอกฉันน่ะแข็งแรงแกบอกนี่ฉันอยู่ได้แกบอกงี้ก็เลยบอกว่า โอเคเอาอย่างนั้น ให้ไปเอารูปมาก็บอกใช่ฉันเอารูปมาเหรอก็บอกใช่โอ้ยพ่อใหญ่จีแมนเพิ่นตื่นเต้นพี่น้องบอกไปเอารูปมา ไปเอารูปมาว่าสั่น อันเดี๋ยวให้อันฉันไปหารูปกันเด้อเพิ่นว่า อันไปหารูปมาแล้วก็เฝ้าอันก็กลับมาเด้อเดี๋ยว จังใดก็ค่อยมาเว้ากันใหม่ละที่นี่ปูนาคือเวลาจะคุยอะไรหน่อยมันคุยอะไรไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าก็มาแล้วเราต้องเข้าแถวเข้าแถวเราต้องลิ่งลิ่งรีบไอเช็คลูกค้าผ่านแกก็เลยไม่ค่อยมีเวลาก็เลยอยากจะบอกนะคะ นะคะสาวๆนะคะ ถามคุณลุงว่าคุณคุณลุงบอกว่า อายุเท่าไหร่ที่คุณต้องการจะเดทคุณลุงบอกว่าหกสิบห้าขึ้น ก็เลยบอกว่าโอเคหกสิบห้าขึ้นเดี๋ยวฉันจะไป ประกาศนะคะในช่อง YouTube ของฉันนะคะ ให้ นะคะสาวๆที่สนใจนะคะรุ่นใหญ่วัยทองอายุหกสิบห้าขึ้นนะคะถ้าสนใจคุณลุงนะคะ แต่ปูนานี้จะไม่รับประกันนะคะว่า อ่า แกจะเลือกใครนะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวแกว่าแกชอบใครนะคะ ก็ เพียงอยากจะบอกว่าคือคุณลุงแกต้องการนะคะ ภรรยาไทยมาดูแลนะคะ แต่ปูนาบอกแล้วนะไม่รับประกันนะคะว่าเพราะปูนาไม่เคยไปดูบ้านนะคะ ก็ คุณลุงก็เป็นแค่ลูกค้าคือเจอกันเวลาแกมาช้อปปิ้งแค่นั้นเองก็ไม่รู้ว่าฐานะ ทางบ้านแกเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าการแต่งตรงแต่งตัวของแกนะคะ ก็ดูธรรมดาก็แบบว่าไม่ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ เหตุผลแกอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้ามีคนมาดูลงดูแลแกอาจจะดูดีขึ้นตัดผมตัดเผ้านะคะ ฝรั่งนะคะ ผิวพรรณเขาอันนั้นอยู่แล้วค่ะ มีคนดูแลเขาอาจจะแบบดูดีขึ้นนะคะ แต่ว่าสมมุตินะคะ เราแต่งงานกับทหารอเมริกันนะคะ โดยเฉพาะทหารที่เขาปลดเกษียณแล้วคนที่มีสูงอายุนะคะ เขาจะมีสวัสดิการต่างๆมากมายให้คุณนะคะ แล้วก็ ไม่ทราบว่าแกมีลูกหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ได้ถามรายละเอียดมากนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาแต่ เพียงแต่คุยกันว่าแกอยากจะได้เมียไทยนะคะ ปูนาก็เลยอยากจะมานะคะ บอกกล่าวเล่าต่อสาวๆนะคะ คุณป้าคุณน้าคุณอาที่อายุ หกสิบห้า ขึ้นนะคะ สนใจสมัครนะคะ เดี๋ยวยังไงปูนาจะ คุยกับแกอีกที เดี๋ยวแกก็จะกลับมาเพราะว่าแกเป็นลูกค้าปูนาประจำนะคะ แกมาซื้อเบียร์ ประจำนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีโอกาสคุยกับแกว่า แต่แกถามแกแล้วว่าแกจริงนะคะ แกจริงจัง แกซีเรียสนะคะ เพราะว่าตอนนี้แกเข้าไปหาเว็บเดทนะคะ แต่แกบอกแกหาไม่เจอนะคะ แกต้องการให้ปูนานี่เป็นคนช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือแกก็นะคะ ฝากนะคะ สาวๆแต่ ปูนาจะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะว่าให้คนโน้นคนนี้นะคะ ให้คุณตาแกเป็นคนเลือกเองนะคะ แล้วก็ ให้สาวๆนะคะ คุณป้าทั้งหลายแหล่นะคะ ลองเสี่ยงดูนะคะว่า จะโชคดีหรือจะโชคไม่ดีนะคะ ก็ตามที่บอกนะคะ การที่จะมาแต่งงานกับทหารคนอเมริกันที่ปลดเกษียณจากข้าราชการทหารมันจะมีสวัสดิการหลายๆอย่างให้นะคะ ก็ มันจะ มันจะดีหลายๆอย่างโดยการรักษาพยาบาลหรือว่าเงิน บำเหน็จบำนาญนะคะ จากราชการทหารก็ได้กินตลอดชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าคุณลุงแกอายุแปดสิบเอ็ดแล้วนะคะ แล้วแกก็ไม่รู้จะอายุยาวนานเท่าไหร่ อันนี้มันก็ เราก็ เสี่ยงนะคะนะคะ เราก็สามารถเสี่ยงนะคะ เป็นก็ใช้วิจารณญาณดูนะคะ ตามที่บอกนะปูนาจะไม่เฉพาะเจาะจงต่อใครไอ้ให้ใครคนหนึ่งนะคะ เพียงแต่มาบอกเล่าว่าถ้าใครสนใจก็นะคะ ติดต่อนะคะมานะคะ แล้วปูนาก็จะติดต่อให้คุณตานะคะ จะเป็นสื่อกลางให้นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ยาวไปแล้วนะคุยทีไรก็เพลินทุกทีนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะว่า เดี๋ยวปูนาจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าคุณตาจะ เอายังไงนะคะ จะดำเนินการยังไงนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ